ติดตามไอ้ปีเตอร์มันหน่อยเว้ย ติดตามไอ้ปีเตอร์มันหน่อยเว้ย ติดตามไอ้ปีเตอร์มันหน่อยเว้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจกเป็นแบบว่ายังไงคีโอขโมยรถนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูกดคำว่ารีอะไรไม่รู้ว่าขวามือข้างล่างเห็นปะจุดแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่อ่ะเห็นปะใช้ได้ปกตินะครับไม่โดนเตะด้วยอันนี้ เอาไปเลื้อนเอาไปเกียนได้ตามปกตินะครับผมนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่เป็นไง กดอันขวามือล่างนะครับ เป็นไงล่ะ แล้วอันแบบว่าซ้ายมือข้างล่างอ่ะเห็นว่ามันเป็นแบบว่าโปรแบบว่าทะลุนะครับแบบว่าเดินทะลุอ่ะอุ๊ยนี่เป็นไงก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาแจกวันนี้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน DC นะครับเป็นไงโอ้โหใช่ผมเผลอไปกดไอ้นี่เผลอไปกดตรงซ้ายมือล่างครับนี่ที่ผมบอกเดี๋ยวผมขออนุญาตทับไปเลเบลก่อนนะครับผมไอ้เชยสวยจัดเผลอไปกดนี่ครับใครชอบผมก็แบบว่าขอคนละไลค์คนละแชร์นะผมจะหามาได้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมไปเจอกันจุ๊บ